สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนชั้นม.3 นะครับ นักเรียนชั้นม.3 ที่เรียน ภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Spark 3 นะครับ Spark 3 ของนักเรียนม.3 นะครับ ครูหวังว่า YouTube ชุดนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนด้วย มากๆเลยนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเมื่อครูทำ YouTube ชุดใหม่ๆ หรือว่ายูนิตใหม่ๆ ตอนใหม่ๆ ขึ้นมานักเรียนจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะครับ แชร์ให้ครูด้วยว่า มีการทำ YouTube ชุดนี้นะครับ เพื่อนๆ คนอื่นๆ จะได้รู้ว่า ครูได้ทำ YouTube ชุดนี้แล้วนะครับ จะได้มีการเข้ามาดูกันเยอะๆครับ นักเรียนจะได้เรียนภาษาอังกฤษได้อย่างมีความสุขนะครับ เราจะมาเริ่ม ดู Spark 3 สำหรับเรียนม.3 เริ่มกันนะครับ ภาษาอังกฤษ read the text and answer the question อ่าน เนื้อเรื่องตอบคำถามครับ เขาบอก which of the three entertainers อันไหนเป็น entertainer 3 คนครับ 3 คนนี่ ทั้งหมดมี 3 คนใช่ไหม Can't move at work A หรือ B หรือ C ครับคริสติน่าหรืออีริกหรือโจ Can't move at work คืออะไร ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในระหว่างทำงาน ก็คือคนผู้หญิงที่ทำหน้าที่เป็นอะไร เป็น statue ใช่ไหม คนนั้นแหละใครครับ ชื่ออะไร คนผู้หญิงอ่ะ ชื่ออะไรนะคริสติน่าใช่ไหม คริสติน่านะครับ เนี่ยก็เอาอันนั้นเอาเนื้อเรื่องจากข้างบนน่ะ มาตอบข้างล่างนะครับ มีอยู่7ข้อลองทำเองก็แล้วกันนะครับ เรารู้วิธีทำแล้วไม่ยากนะครับ เนื้อหาก็อ่านแล้วนะครับ ข้อ3นะครับ ข้อ4ก็ complete the gaps with the word เอา คำต่อไปนี้มาเติมในช่องว่างครับ มาช่วยกันดูความหมายของศัพท์ก่อนครับ แล้วแต่ละเดี๋ยวเราเติมข้างล่างคงเติมได้นะครับ ใช่ไหม มาดูครับ ศัพท์อะไรครับ costume อ่านว่า costume นะ อย่าเป็น costume ไม่เอานะครับ ถ้า costume เนี่ยคนไทยออกเสียงผิดนะครับ ที่ถูกมันออก costume นะครับ costume แปลว่า เครื่องแต่งกายนะครับ ฝ่ายเสื้อผ้าฝ่ายอะไรแบบนี้นะครับ costume teeth แปลว่า ฟันนะครับ performer นักอะไรครับนักแสดงนะ tongue ลิ้น her skin skin แปลว่า ผิวของหล่อน statue รูปปั้น still นิ่ง ไม่ใช่แปลว่ายังคงนะนี่แปลว่านิ่ง room ห้อง paint วาดภาพระบายสีนะครับ mask หรือ mask หน้ากาก slowly อย่างช้า his arm or leg แขนหรือขานะ Use the phrases to present Christina, Eric and Joe to the class. เอาศัพท์พวกนี้มาเติมข้างล่าง เพื่อบอกให้รู้ว่าเป็นอะไรครับคริสติน่าหรืออีริกหรือโจนะครับ อย่าง stand ตามด้วยอะไรครับ stand still ใครครับคริสติน่าอะไรเงี้ยเนี่ย living living อะไรครับ statue ใช่ไหม living statue ก็คือรูปปั้นที่มีชีวิตใช่ไหมใครครับคริสติน่าเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็ไปจับคู่กัน เอาศัพท์มาใส่ให้ถูกนะครับ แต่ก็บอกมันเนื้อหาจะเป็นแค่สามคนนี่แหละนะครับ นี่คือข้อ 4 ข้อ 5 Tell the class three things บอกห้องในห้องสามสิ่ง you remember from the text ที่คุณจำได้จากเนื้อเรื่องข้างบนนะครับข้อ B which of the job งานอะไร in the text wouldn't you like to do ที่คุณอยากจะทำหรือไม่อยากจะทำงานข้างบนน่ะงานข้างบนมีกี่แบบนะสามใช่ไหมงานไหนที่อยากทำงานไหนไม่อยากทำทำไมเหรอ In 3 minutes write a few sentence เขียนสองสามประโยคนะครับ Read sentence to your partner อ่านให้เพื่อนฟังนี่เป็นฝึกเขียนฝึกอ่านครับ ข้อ 5 นะครับ แต่ว่าเอาจากเนื้อเรื่องมาเขียน ข้อ 6เขาเอาศัพท์พวกนี้มาเติมข้างล่างครับ มาดูความหมายก่อนแล้วเติมได้แน่นอนอยู่แล้ว ตัวแรก presenter แปลว่าอะไร ผู้อะไร present ผู้นำเสนอ trainer คนอะไร ผู้ฝึก การ์ด ยามหรือ เฉพาะยามเฉพาะยามป่ะ ผู้อะไรนะคนที่คอย ป้องกันคอยอะไรเราอ่ะเขาเรียกอะไร คล้ายๆบอดี้การ์ดนะครับ worker คนงาน driver คนขับ agent ตัวแทน surgeon surgeon หมออะไร surgeon surgeon นี่ surgeon เนี่ยเป็นจ่าหรือเปล่า ใช่ไหม จ่าหรือเปล่า surgeon แปลว่าอะไรเนี่ย ถ้าหมอเป็นหมอผ่าตัด จำสิ จ่าได้ป่ะ S U R G E O N ศัลยแพทย์ หมอผ่าตัดนั่นเองนะครับ surgeon designer ก็นักออกแบบนะโปรแกรมเมอร์ก็ คนเขียนโปรแกรมนะครับ pilot นักบิน assistant ผู้ช่วย to form compound noun เอาคำพวกนี้เพื่อจะทำให้เป็นคำนามผสมครับผสมกับข้างล่างนั่นเองนะครับ เอาคำพวกนี้ไปเติมข้างล่างเพื่อให้กลายเป็น compound noun นะครับ compound noun ก็คือคำผสมครับ อย่าง security นี่น่าจะคู่กับคำว่าอะไรครับ มันได้หลายตัวนะ คำว่า security นี่หมายถึง ความปลอดภัยใช่ไหม security guard ได้ไหม ได้ไหม security guard ก็ได้ security trainer ก็ได้ถ้าเกิดเป็นนักอะไรเป็นคนคอยไปฝึกเขาใช่ไหม นะครับก็ได้หลายความหมาย นะครับก็เอามาจับคู่กันเพื่อให้ได้เป็นคำนามแบบผสมนะครับ มี10ข้อ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้เขาอธิบายไว้ เขาอธิบายไว้ตรงนี้เขาบอกว่าแล้ว word stress in compound noun นะครับ word stress ก็คือ คำออกเสียงหนักเสียงเบานะครับ police officer ออกเสียงหนักตรง list police officer fashion fashion ออกหนักตรง fashion นะ designer train driver train driver แปลว่าอะไร คนขับรถไฟนะครับคนขับรถไฟ Which of the people above which of the people above อันไหนเป็นคนที่อยู่ข้างบนครับ Work get shift from 9 to 5 part time full time อันนี้เป็นงานนะครับ part time full part time ก็คือ ทำงานไม่เต็มเวลาใช่ไหม full time ก็ทำงาน เต็มเวลาเต็มเวลาแปลว่าตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับ With a computer ทำงานกับคอม under pressure ทำงานเป็นไงครับ ทำกลางแรง กดดันนะครับ long hours ทำงาน long hours ก็คืออะไร long hours ก็คือเป็นชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานนะครับ indoor ในร่มในร่มก็คือในอาคารนะครับ ถ้าใช้คำว่า get ครับ get ก็ get paid well แปลว่าได้รับเงินดีไหม long หรือ high wage wage แปลว่าค่าจ้าง คำว่า wage แปลว่าค่าจ้างนะครับ wage แปลว่าค่าจ้าง ค่าจ้างนี้อาจจะมาเป็นรายชั่วโมงหรือว่ารายวัน แต่ถ้าเกิดเป็นค่าจ้างรายเดือนเขาเรียกอะไร เงินเดือนใช่ไหมเงินเดือนภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ Salary นะ Salary S A L A R Y นะ Choose three job and write about them as in the example เขามีตัวอย่างมาให้นะครับ ให้เขียน งานนะครับ นี่ยกตัวอย่างยกตัวอย่างมา Security guard guard ยาม work shift ทำงานไปครับ work shift ทำงาน shift ก็คือไม่มันทำงานยาวไม่ใช่ว่าจะ มีทำตรงนี้หยุดตรงนี้ได้เลยอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องทำต่อเนื่องยาวนั่นเองนะครับ He works under pressure ทำงานท่ามกลางแรงกดดันนะครับ and get low wage จะรับค่าจ้างเป็นไงด้วย low ต่ำด้วยนะครับ พวกยาม เงินเดือนไม่แพงนะครับ เหตุผลที่เงินเดือนไม่แพงเพราะว่าเขาคิดว่างานไม่หนัก แต่ความจริงแล้วยามถ้าเกิดว่าถ้าทำงานให้ดีแล้ว เขาก็จะต้องลำบากเหมือนเยอะนะครับ มาดูอันนี้จะฟังนะครับ นี่เพทรา talking about her job คุยเกี่ยวกับงานของหล่อน and work routine ก็ รายละเอียดในการทำงานแต่ละวันของเขา then complete ก็พอฟังเสร็จก็เอามาเติมนะครับ หัวเรื่องที่เติมมีอะไรบ้างครับเนี่ย job ก็คืองานทำงานอะไร ถ้าเราฟังเสร็จปุ๊บก็มาเติมนะครับ workplace แปลว่าที่ทำงานนะครับ hour หรือ routine hour คืออะไร ชั่วโมงในการทำงานหรือ routine ทำตอนไหน นะครับ skill คืออะไร ทักษะ ทักษะแปลว่า สามารถทำอะไรได้นั่นเองนะครับทำอะไรต้องทำอะไร งานแต่ละอย่างก็ต้องทำต่างกันใช่ไหม เวทก็คืออะไร ค่าจ้างครับที่ได้รับนั่นเองข้อ B ก็บอก talk about better job and work routine ให้คุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากที่ฟังแล้วเราก็มาเขียนแล้วก็ให้คุยเท่านั้นแหละนะครับ ไม่มีอะไร นี่หน้าอะไรแล้วเนี่ย11นะ ครูสั่งให้ดูถึงหน้าอะไรนะ นี่หน้าอะไรแล้ว <laughs> ครูบอกถึงหน้าอะไร13แต่ว่าต่อไปนี่ถ้าเกิดเอากลับไปบ้านเจอหนังสือปุ๊บทำได้ไหมเนี่ย พอได้แล้วเนาะศัพท์อะไรต่างๆจะง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ Folio Portfolio ครับ Portfolio คืออะไร บันทึกเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับชีวิตตัวนะครับ ไม่รู้ของใครก็ว่าไป Imagine you are helping to prepare a career page career ก็แปลว่าอาชีพนะครับ For the school website สำหรับเว็บไซต์ของโรงเรียนครับ Choose four job เลือก 4 งาน and write description of them เลือก 4 งานแล้วให้เขียน อธิบายเกี่ยวกับเขานะครับ มีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเขาบอกว่า pilot fly plane they travel a lot เดินทางบ่อยนะ Their job can be งานเป็นยังไงมั่ง They need to be ต้องเป็นยังไงลักษณะงานนั่นเองนะครับ They get paid เงินทองที่ได้รับเป็นไง อันนี้มันไม่จบนะครับ แต่ก็เริ่มต้นมาให้ มันดีไหม นะครับ Pilot ก็ต้องรับผิดชอบสูงนะ ถ้ารับผิดชอบสูงเงินก็ต้องเป็นไงครับ ก็ได้สูงนะครับ แต่ตกทีเดียวก็ ไม่ต้องรับเลยใช่ไหม <laughs> Pilot นะครับ โอเคเนาะ ศัพท์ครับเอ้ยไม่ใช่ศัพท์อันนี้ไวยากรณ์ง่ายแล้ว present simple กับ present con ครับ จำได้ไหม สรุปสั้นๆนิดนึง โครงสร้าง present simple subject บวก verb ช่องอะไร ช่องหนึ่งใช่ไหม เติม s ไม่เติม s นี่แล้วแต่อะไร แล้วแต่ประธานใช่ไหมครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่กระทำเป็นปกติเป็นกิจนิสัยเป็นความจริงตลอดเวลาจำได้ไหม นะครับ present simple นะครับใช้ verb ช่องหนึ่งนะครับ เติม s ไม่เติม s แล้วแต่ประธาน ส่วน present continuous นี่อะไรครับเหตุการณ์ซึ่งกำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันนะครับโครงสร้างเป็นไงครับ subject บวกอะไร ไม่ is ก็ am ก็ are แล้วแต่ประธานใช่ไหมครับแล้วตามด้วย verb เติมอะไร ing นะครับ ตัวที่อยู่ข้างหลังนะมักจะมีคำว่า now หรือว่า at the moment อะไรอย่างนั้นนะครับ ลองดูเขาอธิบายไว้เขาบอก we use the present simple to talk about เราใช้ present simple กับการพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ permanent state fact ความจริงตลอดนะครับเป็นความจริงนะครับ เป็นความจริง ที่เป็นความจริงตลอดเวลานะครับ habit คืออะไร habit routine เป็นงานที่การกระทำซึ่งทำเป็นกิจนิสัยนะครับ timetable เป็นตารางเวลา นะครับก็ถึงเวลาก็ต้องทำนะครับอันนี้เป็น present simple time expression ตัวบอกเวลาครับที่ใช้กับ present simple ก็คือคำต่อไปนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็มีคำว่า every ทั้งหลายแหล่ใช่ไหม on วันจันทร์สังเกตดูนะ on Monday Monday เติมอะไร s ความหมายก็คือต้องทำทุกวัน ทุกวันจันทร์นะครับหรือก็ often often of พวก adverb of frequency นะครับ นะนี่คือ present simple ส่วน present con พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเหตุการณ์กำลังทำอะไร กำลังเกิดอยู่นะครับ action happening now เห็นคำว่า happening ไหม กำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับ happening ในปัจจุบันนี้ around the time ในตอนนั้นนะครับ ในตอนที่กำลังพูดอยู่ตอนนั้นแหละเกิดขึ้นตอนนั้นนะครับ นะครับ Janice is doing her homework now. Janice กำลังทำการบ้าน Tina is studying for her exam these days. ตอนนี้กำลังอ่านหนังสืออยู่นะ เพื่อการสอบ Future arrangement นะครับ ใช้เพื่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับ present con นะครับ He is going to the hairdresser tomorrow. อันนี้แปลว่าจะนะครับแปลว่าจะไปนะครับ แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ซึ่งต้องเป็นไงไว้แล้ว วางแผนไว้แล้ว future arrangement นะครับ temporary situation สถานการณ์ซึ่งชั่วคราวนะครับ temporary นี่ชั่วคราว Jane is working as ทำงานเป็น waitress for the summer ตอนภาคฤดูร้อน Jane is working as ทำงานเป็นในตำแหน่งเป็น waitress ก็คืออะไรพนักงานเสิร์ฟหญิงนะครับคำที่ time expression ตัวบอกเวลาที่บอกให้รู้ว่าเป็น continuous ก็คือคำว่าอะไรครับ now now ตอนนั้นขณะนั้น at the moment ก็ตอนนั้น at present ก็ขณะนั้นนะครับ ถ้ามีคำพวกนี้รู้เลยว่าเป็น present con โน้ตข้างล่างเขาบอกว่าบาง verb บางตัวก็ไม่ใช่นะครับบางตัวเขาก็บอกให้รู้ว่ามันสามารถใช้กับความหมายมันเป็น continuous ได้ ก็คือพวกเป็นความรู้สึกต่างๆนะครับ อย่างเช่น want นี่แปลว่าอะไร ต้องการ like ชอบ love รัก hate เกลียด know รู้จัก believe เชื่อ พวกนี้ใช้ present simple ความหมายก็คือ continuous เขาบอกว่านะครับ ฉันชอบบาสเกตบอล แปลว่าขณะนี้ชอบป่ะ ตอนนี้ชอบถูกไหมก็ชอบเป็นปกติไม่ต้องกำลังชอบนะ ใช้ present simple ได้เลย I love reading ฉันชอบการอ่านนะครับ ไม่ต้องบอกว่า I am loving reading โอเคไหมข้อ2ลองทำดูสักนิดไหมพูดมาเยอะแล้ว ลองทำสิครับ เขาบอกว่าเติมด้วย present simple หรือ present con โดยเขามีกริยามาให้ บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงใช้ tense ตัวนั้น เพราะว่าทุกประโยคมันจะมีตัวบอกอยู่แล้วว่าจะใช้ present simple หรือ present con ใช่ไหมลองทำดูครับข้อหนึ่งมีตัวไหนบอกมาเนี่ยหนึ่ง sometime อะไรอะไรอีกครับที่บอก on Sunday Sunday เติมอะไร นี่แหละ tense อะไรเอ่ย Present Simple นี่ยกตัวอย่างครับ เพราะฉะนั้นให้เดินขีดตรงที่เป็นตัวไกด์ก่อนนะขีดตัวไกด์ก่อนแล้วก็ ลองทำดูนะครับ แล้วครูจะถามว่าตรงไหนที่เขาบอกแนะเธอเขาแนะมาว่าจะต้องเป็นอันนี้นะ รูปไหนนะ
มา มาละ โอ้โหคุยกับมันแล้ว อยู่บ้านเหมือนเดิมไม่มาหรอกหาเรื่องออกจากบ้าน ด่าละต้องหาเรื่องออกจากบ้านเลยชิน แล้วมันสัญญาเทอมที่แล้วมันม.4 เทอม2มันได้3.5มันขอของขวัญว่าถ้าเทอมหน้ามันได้3.7มันขอของขวัญแต่เทอมที่สุดก็ให้มันเพราะมันทำตามที่มันบอกได้ขอมัน3.7มันได้3.5แต่เทอมหน้าม.5 มันจะทำ3.7ให้เลย เพราะว่ามันรู้แล้วว่ามันอยากเรียนอะไร มันอยากเรียนวิศวะ เปลี่ยนอีกแล้วตอนแรกเป็นสัตวแพทย์ตอนแรกจึงเรียนเทคนิคการแพทย์ ตอนนี้เป็นวิศวะอีกแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม เรียนอีกแล้ว เริ่มมีเป้าหมาย
ตกลงไม่ตกลงมา
ไม่มาเลยค่ะตกลงเริ่มมีเป้าหมาย
เพราะประโยชน์มากกว่า
ใช่มันบอกไม่ต้องมาหรอกลูก
ใช่ เรียนไม่ได้ตัด
เออแหม ตั้งใจเรียนนะเนี่ยกิจได้สามคนนี้
แต่กำลังทำให้ทำกำลัง
อ๋อเหรอ เอาให้ได้เยอะๆขนาดแค่3.1พ่อยังให้ iPhone 11ถ้าแกได้3.5 3.6
ไอโฟน12แน่นอน
เออไม่ก็รถเบนซ์เปอร์โย ป้ายแดง นะตั้งใจ โง่กว่าแกสองกว่าไอ้ชินน่ะม .1 ม.2มันไม่ถึงสองเลยซ้ำไป
ใคร ใคร
ไอ้ชินน่ะ
เหรอ
มันไม่ถึงสองอ่ะ
เออใช่
คุณมันโง่แกอีก ตอนนี้มันได้3.5 3.6มปลายอ่ะวิคณิตอ่ะ นะทุกอย่างมันถูกตัวเอง
สรุปว่า สรุปว่าถ้าเราพยายามมันก็ต้องดียังไงมันต้องดีขึ้นถูกไหม เนอะ
เออใช่ชินอ่ะโห
ชิน
ตัว
ชินหมิงเนี่ยมาที่นี่อย่างขี้หมาเลยนะ
ยี่ว่าขี้หมาขี้หมาท้องเสีย ขี้มันนะ
ได้ยังเสร็จยัง ข้อ 1 ต้องได้อะไรครับ John and Val sometimes work มี s ไหม ไม่มีตัวเดิมนี่แหละ ข้อ 2 ล่ะ tense อะไร
Is to
is อะไร
Is not
อ๋อ ดูที่โอ้โห ตายแล้ว ดู tense
Is
is อะไรครับ doing is does อะไรคุณโอ้ยมั่วแล้วโปรแกรม
ผมไม่
verb to be แล้วต้องตามด้วย verb เติมอะไร
ไอ้ดูอีเขียนถูกเลยงงเรื่องสับสนไงตัวไงตัวไอคือสองตัว
Is doing
คือดูอีผมเขียนจบแล้ว
นั่นแหละ
บอกแล้วว่าเขียนไอ้ตัวไงในที่ไง
นั่นแน่ อย่าไปมองมัน มันเป็นตัวหลอก มันเป็นตัวหลอก ตัวหลอก ข้อ 3 เป็นประโยคคำถามนะอย่าลืม ตัวไหนบอกครับ like ครับ like like นี่ต้องใช้ present อะไร simple นะ simple simple ครับ ประโยคคำถามเลยครับ ก็ได้อะไรครับ do อะไรนะ you like อย่างนี้แหละ Do you like wearing hats คุณชอบการใส่หมวกไหม ข้อ 4 ว่าไงครับ John and Bill มีตัวไหนบอก Tonight going out tonight tonight คืนนี้ แสดงว่ามีการวางแผนไว้แล้ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องใช้ present อะไร present con นะครับ Jane and Bill are อะไร are going วางแผนไว้แล้วแต่จะ present con ได้นะ going out tonight Susie's bus รถของ Susie ครับ at 4 p.m. แสดงว่ามีตารางเวลา present simple ครับ Susie's bus รถบัส รถ Susie bus ครับ คันเดียวครับ ก็ arrive เติมอะไร s น่าถูก ข้อ 6ครับ Adrian want เห็น want ละพอเลย want ก็เหมือน like ใช่ไหม นะเหมือน love นะครับก็ want คนเดียวครับ เติมอะไรครับ เอกพจน์บุรุษที่ 3 เติม s ครับ To buy new pair of jeans นะ ซื้อจีนใหม่ ตัวสุดท้ายมีตัวไหนบอก next month ครับเดือนหน้า เดือนหน้าแสดงว่าต้องมีการอะไรวะ วางแผนไว้แล้วก็ต้องใช้ present con นะ present con you ใช้อะไร Are you flying คุณจะบิน ing ด้วยนะ to New York next month นะวางแผนมาแล้ว มันตอบถูกหมดเลยเว้ย โอเค วันนี้แค่นี้ วันนี้วันที่ 12กค เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อตรงนี้ ช่วยครูจำด้วยนะ เดี๋ยวครูจะมาสอนซ้ำนะ น่าเบื่อ ถึงข้อ 3 แล้ว โน้ตไว้ให้ครูด้วยนะ ถึงข้อ 3หน้าอะไร นี่หน้าอะไรเนี่ย L หน้าอะไรครับ หน้า12ใช่ไหมโอเคจำไว้ด้วยนะบอกด้วยนะเดี๋ยวคุณจะมาสอนซ้ำแล้วเธอจะเบื่อใช่ไหม